ระบบวาล์ว desmodromic หรือเจ้ากระเดื่องวาล์วเปิดปิดเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ โดยปกติ วาล์วเนี่ยหรือ camshaft จะมี cam ลูกเบี้ยวนะครับ ที่เขาเรียกว่า cam ลูกเบี้ยว จังหวะที่เปิด cam ลูกเบี้ยวจะผลักเพื่อให้วาล์วมันเปิดออกมาเห็นไหมมันจะเปิดปึ๊บเปิดใช่ไหมแล้วก็ จังหวะปิดโดยปกติรถทั่วไปจะเป็นสปริงรีเทนเนอร์คืนนะครับ เพื่อปิดแต่ความเท่ของ desmodromic คือเขาบอกสปริงอะรอบสูงอะมันล้าทำให้ปิดไม่ทันนะครับ แล้วก็ไม่มั่นคงไม่เขาไม่แม่นยำนะครับ เขาเลยระบบมีเพลาลูกเบี้ยวอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ที่พอหมุนไปปุ๊บก็จะเป็นกระเดื่องอีกตัวหนึ่งนี่เพื่อปิด เนี่ยนะครับ เพื่อปิดไป มันเลยกลายเป็นว่าเปิดด้วยกระเดื่องหรือเพลาลูกเบี้ยวเตะกระเดื่องลงมา แล้วก็ปิดด้วยระบบกระเดื่องเหมือนกันที่เตะเข้ากับเพลาลูกเบี้ยวเหมือนกันนะครับ ทำให้ shim นะ shim วาล์วจะมี shim เปิดเขาเรียกว่าวาล์วตัวหนึ่งจะมี shim 2ตัว จะต่างรถ